ตอนนี้พวกเราก็กลับนะคะ ทุกคนก็มีรถมามารับนะคะ สองแถวบ้าง แต่ว่ารถ รถตุ๊กตุ๊ก ชมบรรยากาศ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะอันนี้พาชม วิวตรงนี้อีกนะคะ ทุกคน
กันเฮากันคุณพี่สิลงเบิ่งผาน้ำย้อยเฮาต้องย่างลงไปอีกแปดสิบเก้าขั้นแน่นี่
โอ
นอกกำแพง้
เจ๊แสดงว่ามาบ่ทันถึงผาน้ำย้อยแต่ว่าอยู่นั่นเนี่ย
เออ นั่นครับผมผาน้ำย้อยเฮาต้องได้ย่างขึ้นย่างลงนั่นบันไดลงนั่นนั่นนั่นละอยู่นอกกำแพงขาวๆนั่นละแต่ว่าวัดเพิ่นเพิ่นเอิ้นศาลาพันห้องตัวนี้คุณพี่ขับรถลงไปเลยไปให้อาหารปลาไปเบิ่งศาลาพันห้องเพิ่นนี่ละวัดผาน้ำย้อย
คุณผู้ชมคะ โอ้นั่นแต่ เจ๊ วัดผาน้ำย้อย
เออ นี่ละวัดแต่ว่าเบิ่งผาน้ำย้อยเฮาต้องได้ย่างขึ้นย่างลง้จ้า
โอ นั่นแต่อันแต่วัดผาน้ำย้อย
เออ
มันเป็นไม่มีหนองปลา
นั่นแหละน้องปลาเขาให้อาหารปลาได้เลยแต่นี่แหละศาลาพันห้องเคยหุ่นยินจักเทียบอ
ศาลาพันหองอืม
เออนี่แหละวัดผาน้ำย้อยเพิ่นเอิ้นศาลาพันห้องนั่น
โอ
เพิ่นสร้างวัดนี้ก่อนเพิ่นจังมาสร้างเจดีย์เด้อพี่เด้อจังมาเฮ็ดกำแพงเนี่ยอ้อมเจดีย์นี่สามโลนี่เป็นสั้นนี่ละแต่เฮาบ่เข้าเจดีย์อ้อมเลยมาลงทิศตะวันตกประตูสองนั่นยางอ้อมเด้
้ เจ้ ค่ะ
แต่ว่าสันเฮายางไปเจดีย์นี่คือว่าเครื่องโลกับผมแล่นรถ อืมนี่กำแพงตัวนี้
อืมค่ะ ค่ะ
บัดนี้ห้องน้ำคุณพี่ขาตั้งแต่ถังขยะตั้งอยู่อ้อมมาฮอดที่สามพันกว่าห้อง
ค่ะ สามพันก็ห้อง
อยู่ใต้ อยู่ใต้กำแพงเมืองกินที่เฮายางสามโลแต่ว่าตรงตรงเฮายางขึ้นมากายกอไผ่ไปประมาณสองร้อยเมตรแต่ทางนี้หลวงปู่เพิ่นบ่เฮ็ดห้องน้ำใส่ข้างล่างเพราะว่าหน้าผาอยู่นี้
เจ โอ้
เพิ่นเฮ็ดใส่ทางทิศตะวันตกห้องน้ำนั่น
อันนี้
อืม
ครอบครัวหยังผัวเพิ่นเฮ็ดเว้าให้ฟังคร่าวๆกันนะ
อันนี้กับผม
ไอ้เจดีย์ที่ว่าครอบครัวใดพอเฮ็ด
ไอ้เจดีย์บ่ครับผมโอ้คุณหญิง
จ้าจ้า คุณหญิงหยังค่ะ
คุณหญิงจันตนาชัยกูล
โอ้เพิ่นเพิ่น
นั่นแหละเพิ่นเพิ่นมาอุปถัมภ์หลวงปู่
อุปถัมภ์หลวงปู่อ๋อ
ครับผมแมนกับเงินเฮาหยอดตู้นี่ล่ะสร้างเจดีย์ก็ได้เออครับผมนั่นแหละเออ
ค่ะก็ค่ะแล้วก็ เหมือนใส่งบไปประมาณ
สามพันกว่าล้านครับผม
สามพันกว่าล้านเบิ
แมนเออ
ดอลังการที่สุดที่เคยเห็นมา
ครับผมแมนเพราะว่าเพราะว่าหลวงปู่เพิ่นสร้างวัดนี้ก่อนเพิ่นจึงมาสร้างเจดีย์มาเป็นเลยเป็นคนละวัดครับผม
สวยงามสวยงามนะ อ๋อหลวงปู่ หลวงปู่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
หลวงปู่ศรีบัวครับผมเออ
อ๋อเพิ่นเพิ่นเนี่ยมรณภาพ
เพิ่นมรณภาพแล้วครับผมวางวันที่สามพฤษภาเนี่ยครบรอบร้อยเจ็ดปีเพิ่นครับผม
โอ้ร้อยเจ็ดปีที่จากไปแต่คือจังได
แมนครับผมแมนร้อยเจ็ดปี
ก็โดนแล้วตัวสนะ
ครับผม อืม
อื
นี่แหละทางนี่แหละเพิ่นบ่เฮ็ดห้องน้ำใส่ข้างล่างกายจากนี่กายกอไผ่ไปประมาณสองร้อยเมตรนั่น
มเรื่องราว
ห้องน้ำทางนี้บ่มีเพราะว่าหน้าผาพามย่อยอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดใส่นั่นหัวรถผมแมนหมดนั่นถังขยะตั้งอยู่ในห้องน้ำ
เต้ป่ะ อืม จ้ะ ทาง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 ไปผาน้ำย้อยเฮาออกทางไหนลงทางไหน
เอาตรงไหนลงพี่ครับผมออกประตูพี่เราต้องย่างลงไปข้างล่างเออครับผมแมน
โอ้ จ้ะจ้ะ เดี๋ยวมื้อรุ่นยังไปเนาะ เนาะ แสดงว่ามาบ่ทันถึงผาน้ำย้อยที่ว่า
ผาน้ำย้อยมันจังไหนเขาก็เอารถลงไปบ่ได้มีแต่ย่างขึ้นย่างลง
บ่ มีแต่ยางขึ้นยางลง
แต่ว่าวัดเพิ่นนั่นเขาเอา สามารถเอารถลงไปได้วัดศาลาพันห้อง
ลงเมืองทางลงแป๊บหนึ่งกันนะ
ทางลงอยู่ข้างกลางนอกกำแพงนะครับ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะจะเมืองเข้าๆโอเคกำแพงนี่งามข้างเนาะ เราไปเมืองกำแพงกันนะ เอาไปเมืองกันทางลง โอ้เรื่องราวมันเป็นจังซี่เนาะ ไอ้หลวงพ่อ หลวงพ่อไอ้ ที่ ที่เพิ่นมีวัดอยู่นี่ผาน้ำย้อยแล้ววันนี้จังมี คุณหญิงเนาะมาอุปถัมภ์อีหลาลงได้ปะลูก หนึ่งสองสินะ มองทางลงก็ซื้อ เออ คุณผู้ชมเราจะเดินไปดูทางลง ผาน้ำย้อย เดี๋ยวมาเด้อบ่โดนดอก จ้าจ้า คุณผู้ชมคะ ทางลง ผาดำย้อย โอ้นี่เจอแล้ว นี่จะมีทางลงไป กี่ขั้นนะคะ ไอ้มียักษ์ขั้นก่อน แปดสิบเก้าขั้นคุณผู้ชม อืมเจอแล้ว แปดสิบเก้าขั้นคุณผู้ชมค่ะ จ้าเห็นแล้วบัดเนี่ย โอ้ยงามงามลงมาหมองนี่งาม โอ้งามงามข้างล่างอ่ะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ ศาลา ของหลวงปู่ ที่เรียกว่าวัดผาน้ำย้อยนะคะทุกคน ค่ะ อย่างที่เรื่องเล่าว่าก่อนที่ท่านนะคะ อ่า ตอนที่นะคะผู้อุปถัมภ์นะคะ ที่จะมาสร้างเจดีย์นะคะ ก็คือท่านเคยมี วัดอยู่ตรงนี้นะคะ แปดสิบเก้าขั้นเดินลงไปนะคะทุกคน โอ้นี่ค่ะ ค่ะลงไปเรื่อยๆ แปดสิบเก้าขั้นไปนะทุกคนพอดีเราไม่มีเวลาเนาะเราก็จะไม่ได้เดินเนาะ มันก็ต้องเลาะลงไปตาม ตามหลืบเขาเนาะนะคะเดี๋ยววันหน้ามีโอกาสค่อยมาเนาะ วันนี้ไม่มีเวลาเดี๋ยววันหน้ามาเดินใหม่ ขอบคุณค่ะทุกคน เป็นสถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ วัดผาน้ำย้อยนะคะ ค่ะ อันนี้ มารูปคนที่สร้าง โอเควันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะอย่าลืมติดตามรับชมนะคะ คลิปใหม่ๆนะคะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย